สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงเรื่องกฎของโคไซน์ ในรูปสามเหลี่ยม ABC ใดๆ ถ้าด้าน A B และ C เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุม A มุม B และมุม C ตามลำดับดังรูปครับ ดังนั้นจะสามารถสรุปความสัมพันธ์ได้ดังนี้ครับ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ 2 bc cos a หรือ b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองบวก a กำลังสองลบ 2 ca cos b หรือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ 2 ab cos c จากความสัมพันธ์ที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น เราสามารถประยุกต์มาเป็นความสัมพันธ์ในการหาขนาดของมุมได้ดังนี้ครับ cos A เท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ a กำลังสองส่วน 2bc หรือ cos b เท่ากับ c กำลังสองบวก a กำลังสองลบ b กำลังสองส่วน 2ca หรือ cos c เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ c กำลังสองส่วน 2ab ถัดไปครับจะเป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดในเรื่องกฎของโคไซน์ครับ ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A มุม B และมุม C ยาวด้านละ A B และ C หน่วยตามลำดับ จงตอบคำถามต่อไปนี้ครับ เมื่อกำหนดให้ความยาวด้าน A เท่ากับ 5 หน่วย ความยาวด้าน C เท่ากับ 8 หน่วย และมุม B เท่ากับ 60 องศาครับ จงหาความยาวของด้าน B ครับ จากความสัมพันธ์ในเรื่องกฎของโคไซน์ครับ จะทำให้เราสามารถหาความยาวของด้าน B ได้ โดยใช้ความสัมพันธ์คือ b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองบวก a กำลังสองลบ 2ca cos b ครับ จากนั้นครับให้เราแทนค่าจากสิ่งที่โจทย์ให้มาครับ จะได้เป็น b กำลังสองเท่ากับ 8กำลังสองบวก 5กำลังสองลบ2คูณ8คูณ5 cos 60 องศาครับ จะได้เป็น 64 บวก 25 ลบ 80 ซึ่ง cos 60 องศามีค่าเท่ากับ1/2 ครับ จะได้ 64 บวก 25 ลบ 40 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 49 ครับ โดยเป็นค่าของ b กำลังสอง ดังนั้นโจทย์อยากหาความยาวของด้าน b ครับ ดังนั้นความยาวด้าน b จะมีค่าเท่ากับ 7 หน่วยครับ ตัวอย่างแบบฝึกหัดเรื่องกฎของโคไซน์ข้อถัดไปครับ ให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามของมุม A B และ C ยาวด้านละ A B และ C หน่วยตามลำดับ จงตอบคำถามต่อไปนี้ เมื่อกำหนดให้ความยาวด้าน A เท่ากับ 13 หน่วย ความยาวด้าน B เท่ากับ 15 หน่วย และความยาวด้าน C เท่ากับ 7 หน่วย จงหาขนาดของมุม A ครับ จากความสัมพันธ์ในเรื่องกฎของโคไซน์ครับ เราจะสามารถหาขนาดของมุมได้โดยใช้ความสัมพันธ์คือ cos A เท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ a กำลังสองส่วนด้วย 2bc ครับ ดังนั้นจากสิ่งที่โจทย์ได้กำหนดมาให้ครับ เราก็สามารถแทนค่าได้เป็น 15 กำลังสองบวก 7 กำลังสองลบ 13 กำลังสองส่วนด้วย 2 คูณ 15 คูณ 7 ครับ ดังนั้นจะได้เป็น 225 บวก 49 ลบ 169 ส่วนด้วย 210 ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 105 ส่วน 210 หรือมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2 ครับ ดังนั้น cos A มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2 จะทำให้มุม A มีขนาด 60 องศาครับ